ทุกคนครับสวัสดีครับพบกับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่องพญาเต่านาคราชนะครับตอนนี้นะครับอาจารย์อยู่ที่วัดนะครับอยู่ที่วัดลานหอยนะครับอยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับทุกคนนะหรือว่าวัดรัตนเนตารามนะครับทุกคนซึ่งวัดนี้มีความแปลกนะครับก็คือว่าทางไอเดียของเจ้าอาวาสนะครับท่านได้มีไอเดียก็คือนำเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยมาประดับตกแต่งนะครับ องค์พระนะครับแล้วก็ประดับตกแต่งศาลาต่างๆนะครับให้สวยงามนะครับมีญาติพี่น้องชาวบ้านต่างๆนะครับมานานักท่องเที่ยวนะครับก็มาไหว้สักการะแล้วก็มาชมความงามของการนำหอยนะครับมาประดิษฐ์นะมาประดับตกแต่งให้สวยงามนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูนะครับกันนะครับซึ่งด้านหน้านะครับเข้ามานะครับวันนี้อาจารย์ก็ได้มาสักการะนะครับเพิ่งเข้ามานะครับด้านหน้าก็จะเห็นนะครับพระพุทธญาติหรือว่าพระพุทธเจ้านะปางนอนนะครับหรือว่าปางนิพพานนะครับเป็นปางแห่งการเสวยสุขหรือเสวยนิพพานนะครับใครได้มาไหว้ก็จะสำเร็จมีอยู่มีกินไม่อดไม่อยากนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูประติมากรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่นี้จะเน้นนะครับสัญลักษณ์นะครับรูปพระศรีอริยเมตไตรกันมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับทุกคนนะครับมามาเลยกันนะครับทุกคนนะ นี่ครับทุกคนซึ่งเป็นลวดลายนะครับ นะซึ่งเป็นลวดลายประติมากรรมอ่างดงามมากครับทุกคนนะครับนะนะอันนี้นะครับก็จะเริ่มเห็นเอาหอยมาประดับทำเป็นดอกไม้นะครับทุกคนเห็นไหมครับนะเอาหอยมาทำเป็นดอกไม้ดูพระพุทธเจ้านอนนะครับ นักท่องเที่ยวนี่มาไม่ขาดสายเลยนะครับวันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าเป็นพันสองพันคนเลยนะครับทุกคนนะเพราะว่าท่านยังมี ลานทุ่งนานะครับสำหรับทำเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็มีจุดให้ชมวิวจุดถ่ายรูปนะครับ ตามแบบมาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อด้วยนะครับทุกคนนะอันนี้จะเป็นรูปพระศรีอริยเมตไตรปางต่างๆแบบต่างๆนะครับทุกคน นะอันนี้จะเป็น หอนะครับพุทธรัตนมงคลนะครับนะพิชิตมารหรือว่าเป็นหอชนะมารใครได้มากขึ้นหอนี้นะครับก็จะสะเดาะล้างเคราะห์ล้างโศกล้างสิ่งร้ายให้ออกนะครับดูทุกคนนะดูทุกคนเดี๋ยวเรามาอธิษฐาน ไหว้บูชาพระศรีเมตไตรนะครับ วาโทโนมะมะวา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 ซึ่งพระพุทธเจ้าอริยเมตไตรนี้เป็นปางประจำวันศุกร์ซึ่งเป็นปางของอาจารย์เองนะครับนะนี่สวยงามเลยครับทุกคนนะ ประดับตกแต่งไม่ว่าจะเป็นพญานาคนะครับทุกคนเห็นไหมพญานาคนะครับทุกคนก็จะประดับตกแต่งทุกอนูเลยนะครับเป็นเกล็ดนะครับนำเอาหอยนะครับซึ่งซึ่งหอยที่เป็นหอยจูบนะหอยขมนะหอยเชลนะครับหอยต่างๆมากมายเลยทุกคนนะมีแต่หอยงามๆทุกคนนะมีแต่หอยงามๆเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูบน ศาลานะครับซึ่งศาลานี่จะ สวยสดงดงามมากเลยครับทุกคนดูทุกทุกอนูเลยนะครับทุกอนูนะครับไม่ว่าจะเป็นราวบันไดไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆก็จะมีหอยประดับตกแต่งนะครับหอยประดับตกแต่งสวยงามมากครับดูพญานาคนะครับทุกคนนะจะสวยตกแต่งนะครับนี่ขึ้นมาก็จะเจออพระพุทธเจ้านะครับปางสมาธิซึ่งเป็นปางแห่งทรัพย์สมบัติเป็นปางแห่ง การ เขาเรียกว่าเป็นปางแห่งการ เสวยทิพย์นะครับเป็นปางเสวยทิพย์ปางแห่งความสำเร็จนะครับนี่ครับทุกคนดูศิลปะทุกอย่างจะมีนะครับดูสิ ดูดูครับดูนะครับทุกอนูเลยนะครับมีแต่ นำหอยมาเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนจะมี ดูข้างในดูครับดูข้างในนะครับหนู หอยเต็มไปหมดเลยทุกคนนะเป็นล้านล้าน เป็นล้านล้านตัวเลยนะครับทุกคนนะนี่ข้างล่างสวยงามมากครับทุกคนแล้วยังไงก็ ดูแต่ละจุดดูแต่ละส่วนไปนะครับทุกคนนะ นะดูแต่ละจุดดูแต่ละส่วนไปนะครับ นะดูแต่ละจุดดูแต่ละส่วนไปนะครับทุกคนเห็นไหมครับสวยงามขนาดไหนครับทุกคนนะใครอยากที่จะมาก็มากราบมาสักการะนะครับซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนมากันบ่อยมากที่สุดแล้วก็มาไหว้ขอพรมาสะเดาะเคราะห์มาเสริมดวงมาเสริมชะตานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ อีกจุดหนึ่งก็คือหอพระราหูหรือหอพระองคุลิมานเป็นการสะเดาะเคราะห์ล้างนพเคราะห์นะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปที่หอพระองคุลิมานกันเลยครับทุกคนพรุ่งนี้นะครับจะมีพิธีนะครับบวงสรวงเบิกเนตรพระพุทธเจ้าอริยเมตไตรทั้งหมดที่อยู่ใน วัดนะครับทุกคนนะในวันพรุ่งนี้นะครับนะเก้านาฬิกานะครับจะเป็นพิธีกรรมนะครับเบิกเนตรพระอริยเมตไตรทุกองค์เลยนะครับอยู่ในสถานที่นี้นะครับซึ่งเป็นพิธีกรรมบวงสรวงญาติพี่น้องคนก็จะมาทั่วสารทิศเลยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นงานพิธีบวงสรวงนะครับซึ่ง คณะเจ้าภาพมาจัดก็คือมาจากบริษัทโกโก้นะครับจะมาเป็นเจ้าภาพจัดงานในวันครั้งนี้เดี๋ยวเราไปชม หอ เดี๋ยวเรามาดูหอองคุลิมานกันครับทุกคน สวัสดีนะครับแล้วก็ทุกคนที่ติดตามนะครับ สองพัน กว่าคนนะครับ มา ครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาไหว้ขอพรนะครับอ่าซึ่งเป็นอ่า รูปแบบบทขององค์พระองคุลิมานนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราก็จะมาไหว้ขอพรบูชาอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อเสริมดวงเสริมโชควาสนานะครับทุกคน นี่ครับทุกคนก็อธิษฐานเอาตามที่ทุกคนปรารถนาเลยนะครับ ทุกคนดูทุกคนเห็นไหมครับ ทุกอนูเลยนะครับ ทุกคนใน หอนะครับ องค์พระคุริมานนะครับนะข้างหน้าจะเป็นพระราหูนะครับข้างในจะเป็นองคุริมานสะดอกเคราะห์นพเคราะห์แก้ร้ายกลายเป็นดีนะครับ ทุกคนนะใครตกปีชงปีเคราะห์ปีร้ายหรือคิดทำอะไรต่างๆ ติดเป็นอุปสรรคนะครับ ก็มาไหว้มาขอพรอธิษฐานได้เลยนะครับนะเราดูอนูแต่ละภาพนะครับนะซึ่ง หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ ท่านเป็นคนตกแต่งแล้วก็เป็นคนปั้นเองทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอาจารย์ได้ไปพูดคุยกับหลวงพ่อท่านนะครับ ท่านก็กำลังทำงานแล้วก็ปั้นนะรูปแบบออกมาเองหมดเลยนะครับ ทุกคนนะเป็นจินตนาการนะสมกับที่ชื่อวัดลานหอยนะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกอนูเลยนะครับ ทุกคนนะดูครับดูความสวยงามครับทุกคนเห็นไหมนะดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังท่านประดับตกแต่งสวยงามไปหมดเลยครับ นี่ครับทุกคน ดูองค์นี้ครับทุกคนเห็นไหม ความสวยงามนะครับ ทุกคนอาจารย์นี่ชอบองค์นี้มากเลยครับ ทุกคนดูนะวิจิตรงดงามมากเลยครับ ทุกคนนะเป็นพระพุทธเจ้าปางอริยเมตไตรนะครับนะซึ่ง นั่งอยู่บนบัลลังก์มัจฉานะครับนะนั่งอยู่บนบัลลังก์มัจฉาความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง การรุ่งเรืองของการเงินการทองนะครับแล้วก็นำหอยซึ่งเป็นเบี้ยเบี้ยหมายถึงเงินหมายถึงทองหมายถึงทรัพย์นะครับมาติดประดับตกแต่งได้ใครได้มาไหว้มาอธิษฐานมาจุดนี้นะครับ ทุกคนมาไหว้มาอธิษฐานมาขอพรแล้วก็อธิษฐานจิตตามปรารถนาบอกชื่อนามสกุลของเราอธิษฐานเลยนะครับจะสำเร็จสมหวังดังปรารถนานะครับ ทุกคนเดี๋ยวจุดพีคจุดสำคัญนะครับไปดูโชคลาภที่ทุกคนกันมาที่นี่นะครับมาขอโชคขอลาภกันนะครับก็คือ เรือตะเคียนครับทุกคนคนนี้นะฮะแม้แต่พระฤาษีนะครับก็ประดับตกแต่งนะครับพระฤาษีนะปู่ฤาษีผู้ชงนาคนะครับปู่ฤาษีพระพิราบนะครับนะปู่ฤาษีสมิงเพชรปู่ฤาษีคชสารนะครับนะเตรียมไว้หมดสวยงามหมดเลยครับทุกคนนะครับวิจิตร อลังการนี่เป็นหอไม้เรือนไทยนะครับหอไม้เรือนไทยก็สร้างนะครับซึ่งหลวงพ่อท่านกำลังปั้น ลานข้างในอยู่นะครับซึ่งสวยงามเหมือนกันนะครับนี่จุดที่ว่าจุดสำคัญหรือจุดที่ที่ทุกคนมาไหว้มาอธิษฐานมาขอพรมาแล้วก็ต้องมาจุดนี้นะครับซึ่งเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรือตะเคียนโบราณนะครับมีอายุมากกว่าร้อย สองร้อย สามร้อยปีแล้วนะครับทุกคนและใครมาก็ขอโชคขอลาภนะครับนะเดี๋ยวเรามาขอโชคกันนะทุกคนนะ สาธุวันนี้ลูกหลานเดินทางมาจาก เพจ YouTube พญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีวันนี้มาขอบารมี พ่อแม่ย่านางเรือ ตะเคียนขอพระแม่นางเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดโชควาสนาเปิดดวงดีให้มีแก่ลูกหลานนะครับทุกคนมาถึงปุ๊บก็เห็นเลขเลยทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับทุกคนอันนี้อย่าว่าอาจารย์งมงายนะครับทุกคนเห็นไหม เลขเครื่องสำอางทุกคน เลขเครื่องสำอางทุกคนนะได้เลขหนึ่งตัวมาแล้วนะครับทุกคนเลขเครื่องสำอางเดี๋ยวยังไงเราไปดูเลขนะครับเลขเขาบอกว่าถ้าถ้ามาเรือจะต้องดูที่หัวเรือจะได้โชคนะครับทุกคน สาธุนะครับทุกคนในเดี๋ยวเข้ามาซูมใกล้ๆนะครับซูมใกล้ๆนะครับ ใครจะเห็นเลขอะไรนะครับทุกคน ซูมใกล้ๆนะครับทุกคนนะใครเห็นเลขอะไรนะครับทุกคน อืม เห็นเลขไหมครับทุกคน อืม ใครเห็นเลขอะไรไหมครับทุกคน อาจารย์เห็นแต่ที่เขาติดตองเนี่ยสองห้านะครับทุกคน นะแล้วไปดูที่เรือพายหน่อยครับไปดูที่เรือพายหน่อยครับ ดูที่เรือพาย ใบพายครับทุกคนยาวมากครับใบพาย ใบพายเห็นเลขอะไร แมวดำมาด้วยครับทุกคน แมวดำมาด้วย เจ้าแมวดำมาด้วยครับทุกคน ทุกคนแมวดำสงสัยแมวดำจะให้โชคนะครับทุกคนเลขอยู่ตรงไหนจ้าแมวดำจ๋าบอกหน่อยเร็ว แมวดำจะบอกเลขเราแล้วครับทุกคนมีพญาแมวดำมาด้วยอืมเดี๋ยวจะบอกเลขก่อนเลขอยู่ตรงไหน ไปบอกเลขหน่อยครับ นึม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 มาแล้วทุกคนจะบอกเลขแล้ว ตรงนี้ใช่ไหม จริงๆด้วยทุกคนเลขอยู่ตรงนี้จริงๆเห็นไหม แมวดำมาตรงนี้ก็เลขตรงนี้แหละครับทุกคนเลขสองห้านะครับทุกคนนะมาแล้วสองห้าใครถูกนะครับมาทำบุญที่วัดนะครับแต่ที่อาจารย์เห็นอยู่ตรงนี้เป็นห้าหกนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเลขมีห้าหกกับสองห้านะครับทุกคนใส่ไปเลยหรือว่าใครจะเอาเลขกระป๋องแป้งก็ได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับหนึ่งสามครับทุกคนหนึ่งสามเราได้เลขสามชุดนะครับหนึ่งสามห้าหกนะครับซึ่งแมวเดินมาจุดนี้นะครับแล้วก็บอกเลขเพราะฉะนั้นเลขที่มีจุดนี้ก็คือสองห้านะครับทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นหอนะครับที่จะให้เข้าชมหรือรับชมในอนาคตนะครับซึ่งกำลัง ตกแต่งประดับอย่างสวยงามไม่ว่าจะเป็นข้างบนไม่ว่าจะเป็นข้างล่างนะครับทุกคนนะอันนี้อาจารย์ก็ ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพิธีการบวงสรวงก็จะลงให้ทุกคนได้รับชมอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีด้วยนะครับทุกคนวันนี้สวัสดีครับ